สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอนช่อง maban Farang เดนมาร์กค่ะ พบกันวันนี้นะคะ แอนก็มีสิ่งดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ และเป็นนี่เลย ราวตากผ้าอเนกประสงค์นะคะ คุณจะซักรองเท้านะคะ แล้วก็ไปตากนะคะ หรือจะเป็นไม้แขวนเสื้อ อะไรก็แล้วแต่นะคะ สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องเจาะฝาผนังค่ะ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะคะ ซื้อมา 4 อันก็ตก 200 กว่าบาทนะคะ รวมค่าส่งด้วย ก็ลองคำนวณดูนะคะว่ามันอันละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะเขาก็จะมีวิธีการ ประกอบนะคะ ให้เรามาด้วยนะคะ ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อันไหนต้องประกอบอันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาก็จะใส่มาเป็นถุงแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ไอตัวถุงเนี่ยเขาก็จะเป็นซิปล็อกมาให้นะคะ อย่างดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเทออกมาดูนะคะว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ เราก็ดูไปพร้อมๆกันเลย อุ๊ยกิ้งกิ้งค่ะ ไอตัวกลมๆอันนี้นะคะ ก็เอาไว้ เดี๋ยวแอนจะทำให้ดูนะคะ ว่าเขาไว้ทำอะไรนะคะ ก็หลักๆเลยก็น่าจะเอาไว้ปิดคมของไอเจ้าตัวอลูมิเนียมนี่แหละค่ะ และที่แอนจับนี่นะคะก็สามารถที่จะเอาไปติดกับฝาผนังได้ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นกาวสองหน้านั่นเอง นะคะ ก็จะมีแบบนี้มาให้เลยนะคะ มีเหล็กมาทั้งหมดเนี่ย5อันนะคะ แล้วก็มีอลูมิเนียมสีเงินเนี่ยมาอีก1อัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ และในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพลาสติกที่เราจะต้องเอากาวสองหน้าเนี่ยไปติดนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปติดกับฝาผนังเนาะ ก็แกะออกแล้วก็ปิดแล้วก็ไล่อากาศนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่ง รับรองค่ะว่าติดเหนียวแน่นแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวแอนจะพาไปติดนะคะ ว่ามันจะติดแน่นแค่ไหน ต่อให้เราแขวนฝาผนัง แขวนผ้าขนหนู 4-5 ผืนนะคะ ผืนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ตกลงมาค่ะ เพราะแอนเคยใช้แล้ว แล้วก็ติดใจแล้วก็เลยสั่งมาอีก1รอบค่ะ นี่นะคะ ไอ้เจ้าตัวกลมๆเขาก็ ทำแบบนี้นะคะ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องทำตามแอนนะคะ เพราะว่ากระแทกกระแทกไปเนี่ย บางอันเนี่ยมันก็อาจจะแตกได้ นี่เห็นไหมคะ เพราะว่ากระแทกแรงเกินไปก็เป็นความผิดที่เราเองนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เอาไว้แขวนไม้แขวนเสื้อได้เนาะ เอาไว้ตากอะไรแล้วก็แขวนไม้แขวนเสื้อนะคะ ประกอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็แกะพลาสติกออกนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยค่ะ แล้วก็นำไปติดกับฝาผนังหรือว่าที่ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะร่วงหล่นลงมานะคะ ต่อให้ผ้าขนหนูของเราหนาแค่ไหนนะคะ ก็อยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะติดให้ดูนะคะ นี่ ปับเข้าให้นะคะ ก็กดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทุบแบบแอนนะคะ แอนอาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็คลิกเข้าไปในลิงก์ที่แอนใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยเนาะ โอเค เป็นยังไงคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย แอนฝากกดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ